เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โรงแรมเดี๋ยวนี้เขาทำใหม่แล้วนะ คือเราไม่ต้องใช้มือสัมผัสกดลิฟต์ว่าเราจะไปที่ชั้นไหนชั้นไหนละ เขาแค่ใช้คีย์การ์ดแล้วก็แค่สแกนคีย์การ์ดเข้าไป ก็จะลิฟต์ก็จะจัดการส่งเราที่ชั้นที่เราต้องการจะไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไง นี่คือคีย์การ์ดนะคะ เสร็จแล้วนี่ลิฟต์ แล้วก็จะมีเครื่องอยู่หน้าลิฟต์เขาก็จะถามว่า ให้เรากดชั้นที่เราจะไป เราก็จะไปชั้น 10 นะคะ แล้วก็ให้เราเขาบอกให้เราสแกน ของเรา นี่ลิฟต์ A ที่เราจะไปก็เปิดขึ้น เสร็จแล้วเราก็แค่เข้าลิฟต์มา แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ลิฟต์ก็จะจัดการ พาเราไปที่ชั้นที่เราต้องการจะไป เห็นไหม เราก็ไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัส คือนี่คือตั้งแต่เกิดโคโรนาขึ้นมาที่ประเทศนอร์เวย์เขาก็เปลี่ยนระบบ ของโรงแรมของที่ต่างๆให้เป็นการสัมผัสที่น้อยลงนะคะ นี่ถึงแล้วชั้น 10 ลิฟต์เปิด เย่นะ เราก็จะไปที่ห้องเรา โอเค